วิธีการถอดหน้ากาก Ford Ranger XLT นะ ตัวนี้นะครับยังเดิมๆอยู่ยังไม่เคยถอดไม่เคยรื้อนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องถอดตัว ชิ้นนะครับ ชิ้นขอบล่างก็ได้หรือว่าขอบบนก็ได้นะครับ เราก็เริ่มต้นที่ขอบบนแล้วกันนะ ใช้เป็นเครื่องมือที่เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้เราก็เสียบเข้าไป นะครับ ด้านล่าง แบบนี้นะครับ มันก็จะมีกิ๊บต่างๆอยู่นะครับ แล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ชิ้น เราถอดชิ้น ขอบคิ้วออกมานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ต้องถอดชิ้นล่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกิ๊บอยู่6ตัว ก็ ฝั่งทาง ขวามือ นี่นะครับ ก็จะมีกิ๊บอยู่ นี่นะครับ ก็จะมีกิ๊บนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหเยอะเลยนับไม่ถ้วนนะครับ <laughs> กิ๊บเยอะจริงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการถอด น็อตนะครับ ก็จะมีน็อตเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ถอดชิ้นล่างออกมานะครับ ส่วน UB ก็ไม่ต้องถอดก็ได้ นะครับ ถอดยากนิดนึง แล้วก็ถอดน็อตนะครับ เบอร์8ที่อยู่ข้างล่าง ปิดกุญแจแล้ว
ไม่งั้น
ปิดไฟ จากนั้นนะครับ ถอดออกมานะครับแบบนี้ นะครับแล้วถอดปลั๊ก นี่นะครับ แล้วก็ถอดแผงหน้าออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องถอดตัวเครื่อง ครับเราก็จะเจอปลั๊กนะครับหลังวิทยุนะครับแล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ถอดวิทยุเดิมออกมาเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ต้องถอดจอเล็กออกมานะครับเพื่อที่จะประกอบจอแล้วก็เสียบปลั๊กตรงรุ่นเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นอันถอดวิทยุเดิมรถนะครับออกมาเรียบร้อยนะครับ